สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผม ส่วนในไลน์ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับผมก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปันเหมือนเดิมครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆท่านใดซื้อสององค์ก็ลดเหลือสี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผมลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมมาเริ่มเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ อันนี้จะเป็นพระสมเด็จรายการที่หนึ่งนะครับผมอ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับผมหรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยนะพี่นะสององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผม ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนได้เลยครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนครับผมนี่ นี่ครับ นี่เป็นรายการที่หนึ่งครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สองครับผม ครับรายการที่สองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สามครับผม จะเป็นรายการที่สามนะครับผมองค์นี้ ครับรายการที่สามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สี่ครับ นี่ครับรายการที่สี่ครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ห้าครับผม นี่ครับรายการที่ห้าครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม ครับรายการที่หกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม ครับรายการที่เจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับ ครับรายการที่แปดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม ครับรายการที่เก้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระนางพญาผมรายการที่สิบครับ เป็นพระนางพญารายการที่สิบนะครับผมองค์นี้ ครับรายการที่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินครับผม เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมเนี่ย อันนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมนะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับ หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วทักไลน์แล้วโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผมอ่าวันนี้ก็สององค์สี่ร้อยบาทเหมือนเดิมครับผม นี่ เหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมนี่ นะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพญาครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนาหมายเลขสิบสองครับผมนี่ เป็นพญาครุฑหลวงพ่อเสงวัดบางนาปีสองห้าสองสองนะพี่นะนี่ หมายเลขที่ยี่เอ้ยหมายเลขที่สิบสองครับผมนี่ นี่ครับเป็นพญาครุฑ หลวงพ่อเสงวัดบางนาครับผมนี่ นี่ครับ หลวงพ่อเสงวัดบางนาปีสองห้าสองสองครับผมนี่ จังหวัดปทุมธานีครับผม นะครับเป็นหมายเลขสิบสองครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสาม อันนี้เป็นเหรียญ น่าจะเขาเรียกเหรียญอะไรข้างหลังเป็นพระพุทธชินราชครับผมเนี่ย เนี่ยครับผม จะเป็นหมายเลขสิบสามนะพี่นะปีสองห้าสามห้าครับผมเนี่ย นี่พระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลกครับผมนี่ นี่ครับผมอันนี้เป็นหมายเลขสิบสามครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ หมายเลขสิบสี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับผมเนี่ย อันนี้ใส่กรอบสลับ ปิดด้านหลังมาได้ไหมนะผมแกะให้ดูนะพี่นะ เผื่อพี่ท่านใดอยากเห็นนะครับผม นี่นะพี่นะหมายเลขสิบสี่นะครับผมองค์นี้ อันนี้เขาตอก ข้างใต้ไปนะพี่นะเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าของที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่นะเนี่ย อันนี้จะเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับผมหนึ่ง ตอกว่าอะไรนะ หนองสแกหรือเปล่านะพี่นะเนี่ย หนองสแกหรือเปล่าเนี่ย เราตอกโค้ดไว้นะพี่นะเนี่ย หนองสแกหรือเปล่าแต่คาบบงคาบเบ้าก็ยังอยู่ นะพี่นะเนี่ย คาบเบ้าก็ยังมีให้ได้เห็นเลยนะพี่นะ เนี่ย รูปหล่อหลวงพ่อเงินครับผมเนี่ยน่าจะออกอะไรนะหนองสแกแล้วพี่นะผมก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันนะพี่นะเนี่ย เป็นรายการที่สิบสี่ครับผมองค์นี้ อ่าใน รายการที่สิบสี่ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผม นี่เป็นพระสมเด็จรายการที่สิบห้าครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบห้าผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นพระยอดธงหมายเลขสิบหกครับผม เป็นพระยอดธงหมายเลขสิบหกนะครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบหกครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระลีลาหมายเลขสิบเจ็ดครับผม เป็นพระลีลาหมายเลขสิบเจ็ดครับผมองค์นี้ ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นพระสมเด็จหมายเลขสิบแปดนี่ อนุสรณ์ร้อยปีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีครับผมปี สองห้าหนึ่งห้าครับผมวัดระฆังโฆสิตารามครับผมนี่ จะเป็นหมายเลขสิบแปดนะพี่นะ นี่ครับผม ครับหมายเลขสิบแปดครับผมเนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมเนี่ยเป็นสมเด็จร้อยปีเอออนุสรณ์ร้อยปีนะพี่นะสมเด็จพุทธจารย์โตปี สองห้าหนึ่งห้านะพี่นะเนี่ยดูก่อนนะ อ่าสองห้าหนึ่งห้าครับผมเนี่ยพอดีกรอบมันเลือนลางไว้นะหมายเลขสิบแปดแล้วก็หมายเลขสิบเก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพ่อท่านคล้ายวันนี้ได้มาสองเหรียญนะพี่นะเนี่ย เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังเป็นพ่อท่านคล้ายนะพี่นะ จะเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับนี่ วันนี้ได้มาสองเหรียญครับผม นี่ ข้างหลังเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันครับผมแน่ นะครับนี่เป็นหมายเลขสิบเก้านะพี่นะสองร้อยห้าสิบบาทครับผมต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนี่ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลังพ่อท่านคล้ายเหมือนกันครับผมนี่หมายเลขที่ยี่สิบครับผม นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับผมนี่ นะครับหลังเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเหมือนกันนะพี่นะใน เหรียญสวยๆเลยนะพี่นะรายการที่ยี่สิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ